สถาบันพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษและศิลปะ พร้อมติวเข้มอัปเกรดทุกวิชา สอบเข้าโรงเรียนชั้นนำ อาทิ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ โรงเรียนสมุทรปราการ สอบติดทุกปี Open House ฉลองครบรอบหนึ่งปี English Corner สาขาหนามแดงบ้านครูตุ่ม วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมฟรีตลอดงาน ทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษฟรี ทดสอบเรียนฟรี ภาษาอังกฤษ โฟนิกส์ ศิลปะ เล่นเกมลุ้นรับของรางวัลมากมาย สอนสดโดยครูผู้มีประสบการณ์ หลักสูตรสอดคล้องกับกระทรวงศึกษาธิการ เรียนกลุ่มเล็กเข้าถึงทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สี่ สี่ แปด สี่ โทรจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน